ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับผมครับครับ เอามา แต่ละหมอแค้นโจไปแต่ละ มาเปลี่ยนมาให้ขี้นะพี่ เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
ไอ้คอยเป็นนี่ยังก็
เปลี่ยนมา
นี่ก็อยากเรียนละบทนี่ก็อยากเรียนมาโดนแล้ว
เอาไปยังคืออยากเรียนเปลี่ยนมา
มันจะค่อยไงครับ
งวดหน้าเสียเปลี่ยนกระต่ายดอก
เอาไปยังอื้อคอยเป็นกระต่าย
ค่อยน้อย ไอ้ชี้ได้ป่ะเนี่ย โอ้เดี๋ยวขอพวกมาไล่ออกที่แมวก่อยออกซะก่อน โยนี่เด้อสองพวง ยัดเสีย เบิ้ง
ตกมาปีนี้มันก็หนักก็ปีกายแต่แล้วเนี่ย
มันหนักบักลูกตุ่มตัว
เอาขี้กาลเกต เฮ้ยไปใจเนี่ย
เอาไปหานางมาลีจันตัว
โอ้นางมาลีจันเนาะเอาไปกัน
เอาเสียนะ ไม่อย่างเพีย
อยากก็เป็นบ่คือเก่าของกันหลงหน้าหลงหลังเอาละ
เอาเสียนะเอามาดิ เอาละฮานิสาเรคุณพ่อผู้จับเก้าเรื่องกาลเจตเตือนดงลาพระยาท่านสูริวงศ์ เอาแม่เลี้ยงหยังไงเด้อ
มาบ่ายค่อยมาจังไหนเลย
เจ้าประหยัดมันกำเขามาไว้ตีหมอเจ๊เสียนะ
มาผูมาผูใกล้หำยอดจากจานอยู่
ก็ยังว่ามาผูยังว่า
จับกับว่าจับซื้อบีบจนลิเลียลึกเออ
เอาเด้อ เอาเขาเมาเอ้ย โอ้ยสิแปลเงินกับพ่อบอกกันนะพวกมาให้ก็ได้ ไม่ยังที่กำค่อยมาที
โอ้ยข้างไปข้างล่างกับบายคือกันน่ะบีบลิเลียลึกคือกันน่ะ
ก็เปลี่ยนพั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 นแต่มือ ตาตีเฮ็ดต่อ เอาละนี่สาเด้อคุณพ่อจับเก้าเรื่องกาลเกตเตือนดงลาพญาท่านสูริวงศ์เลียวแม่กันท่อนแล้วขึ้นที่อาสันนี่แก้วเด็กกะบะเรทรงตรงอาจย่อนั้นเลี้ยวไล่อ่านออกไป ออกปะปะซ้อมไปสยอยอยอ ฟังเสียงแต่ละเด้อละเป็นตุ้ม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 ไหลพามี ตุ้มตุ้มไหลพามีคูคิดเพื่อตัวละเด้อละเป็นสูงสุดแม่สูงสุดตัวกันไหลสั้นกินเหรียญนักเด้อละ
แต่เป่าแก๊สกับเมื่อยแล้วยังไม่กี่มาอยู่เรียนอีกอยู่หาทางยากมึงเลยเอายาไปโดดกันละเกียร
เลี้ยวเด้อแม่จึงรีบเลี้ยงมาเลี้ยงมาก็ไปบ่พอนั่งพี่สูตรตูเด้อเป็นเบื้องแล้วเบื้องแล้วแม่นบอลลื่นใดอาชนะเด้อแม่นพากันแม่นพากับพอลองลอยสวนกวางในสวนก็มาริจันเคยผ่านมากานาเกียรติเท้าเกียรติกับเคยกระดำดังกันพ่อละตะบอกเด้อละแม่นซ้ำนั้นเราซ้ำนั้นเลยเราตักเตือนนี่เป็นเสียงโน้แม่นมาริจันแม่นมาริจันแน่นอนจำได้ละสิไปกินนาสมัยคำมอนลาบควายยนกับเขานี่ต่อมาเพราะวันแล้วบ่าเบาเลยไปในภูผาไปมาพานกวงกวงเขากับบักเสนาแตกตื่นแตกตื่นแตกตื่นเอ้นอนเลยถ้าเด้อแม่เสนาเขาเกินเขากับพวกเขาคอยลำดู มานี่เท้ากะละเกตเดินทางลัดดงพงป่า ขี่ม้ามาเลกาบ เสนาอามาตย์ตอนนี้เฮียเห็นมันน้ำกลดิสิได้เศร้าเมียเพราะว่าตอนนี้หอดพระราชวังนางมาลีจันแล้ว ตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนเดือกสงัดนี่แม่ ท้าวกะละเกตหวังว่าสิเขาไปหานางมาลีจันในห้องหอปางปราสาท ตอนนั้นนางมาลีจันกำลังนอนหลับไหลอยู่บันเถาะมันเป็นเวลาเที่ยงคืน เสนาอำมาตย์ผู้รักษานางมาลีจันถือหอกถือดาบอยู่หน้าประตูวัง ท้าวกะละเกตก็เลยจมม้นใส่รับมิตรซีรีเบิดสุขู่สุคนบาดนี้แม่ท้าวกะละเกตก็เลยสิเข้าไปในห้องสะกอนบาดนี้ว่าแล้วจะต้องไป นี่แม่ทั้งผิดที่ไม่เห็นเด้เอามาทั้งผิดไหม เอาทั้งไหนมันยังจะเห็นเอาทั้งนี้เลย เจ้านั่งอยู่นี่เจ้านอนอยู่นี่ เอาไปเจ้าเปลี่ยนวุ่นวายถ่ายได้เดี๋ยวนี้ ถอดออก เอาออกไปเนี่ยพอล้ม ให้เจ้าเป็นเสียหน้าได้พี่ มาแค่นโจเปลี่ยน เจ้าเปลี่ยนมาถ้าบันนี้เปลี่ยนเสียหน้าน้ำกันนี่แหละ เสียหน้าอมาตย์ ตอนนี้นางมาลีจันกำลังนอนหลับอยู่ในห้องหอปางปราสาท เอานอนหลับบ่เนี่ยมาลีจัน ตอนนี้เป็น ไปบอกกันเนี่ยมันแล้วนะไปบอกกันมันแล้วถ้าเงี้ยเดียวกัน จะลองตั้งหน้าเสียก
กันแหละนะ คือพ่อแล้ว คือพ่อเมื่อนั้นเนาะ
พ่อจะเท้ากระเกียดเขาไม่เห็นนางมาลีจัน ท้าวกระเกียดก็เลยสะออนนางมาลีจันบ่นี่แม่ ท้าวกระเกียดก็เลยว่ามาลีจันเอ้ย บาดเจ้านอนหลับแล้วบาดเจ้านอนหลับแล้วก็ยังงามอยู่คือเก่า อยู่คือเก่า โอ้ยดิโน เกียรติเกษาหอดเก่าหอมกุมไว้กินกันหอมไหลเด้เด้อุ้มอยากเสยส้มกวดกลิ่นป้อนซอคอต่อแก้มอยากดังตุยเบิงแค่นอ นอนหลับกับหัวเมียเจอเดิน บ่เลสอกคอต่อแจมอยากดังตุยเบิ่งแค่น้อ โอ้ยขนังหูเมื่อพ่อเจ้าสิว่าขั้นสันไหนอ่อนซ้อนไหลอยากเอา เว้ยเขาล้ำนิทานอยู่ยักเป่าเอื้อนหน้าหันเอาก็ได้
โอ้ถ่ายรูปถ่ายผู้เดียวเนี่ยบ่จ้าคือถ่ายเบิดทุกคน
ไทยซื่อไทยโอ้ไทยหลบไทยผู้เดียว ครับไทยเอาเลยครับผม เอาเร็ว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 มันเจ็บประจบไง ฐานังมารีจัดเด้อเด้อ เอาไปไทยเปิดเซลฟี่เซลฟี่จักหน่อย
มาแล้วมาถั่ว
มันแล้วตัวตะนางมารีจัดเลย ไทยน้ำผู้บ่าวเจ้าสะกอน ฮะ เอาไทยตู้ไฟพร้อมเสียว เอายาดีดเลยเสียงสีเข่ากล้องยังไง อ้าวไทยมาไทยทั้งใต้น้ำเนี่ยนั่น
มาอยากก็โม่แต่ต่อเสียสม
ไทยหน้าเสียงเป็นจีบกันดิ
อยากก็โม่แต่ต่อเสียสมแต่มือบ้านดูอีโตเนาะอะไรข่อยแลนหอดตลาดมั่วน้องกรุงกับตายหมดเนาะ
เรียนเอาเนี่ย
ข่อยแลน
บอลสอดคอต่อแก้มอยากดังตุยเบิ่งแค่นอ โอ้ยข้านั่งหูเมื่อพ่อเจ้าสิว่าขั้นสันไหนอ่อนซ้อนไหลอยากเอาดังลงถุยตั้งแต่แอวนอถึงแก้ม
กะสิก้มมาไก่คักไปนั่นไปแล้วเนาะ
พูดให้ตดพี่
มาริจัน
นอนหลับกับนอนตดหลับอยู่กับตดงูเมียตด
อย่ามาใส่หลายป้ายสีขอปะนั่นเด้อ
เจ้าหลับอยู่เดี๋ยวนี้เจ้า
รับดิ
หลับตาลง แก้ม อดสะเนียมนางนองมองนางคิดไป ทั่วโอ้ยสิมอบความเป็นผัวย้ำเจ้าหลับจูจังสีเอ้ยแนวนี้กะบอกควรขั้นสิลวงนางนองย้ำนางนอนมิดสิลีสิบ่ฮู้ว่าพี่ฝากของดีไว้น้องมีแห้งทองแต่ผู้เดียว ว่าท่านั้นก็เลยปลุกนางมาลีจันขึ้นมาเจียวจังสีสวงในป่าไทย เล่นกำลังภายในซอยกันไปสิแพ้มาทาแม่แม่ลามาทาแม่แม่ลามาลีจันเจียมทา เจตถา ถอดดาบแล้วเจตถาถอดดาบแล้ว โอ้ย ท่านมามา แม่นผ้าปันกันไหมมังแม่น ผ้าพันโอ้ยเรนอโอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ นางนอ ว่าจิบปลุกนั่งมาลีจันได้เสด็จผี
ปลูกโลดมากะลาเกียรติเอ้ยปลูกให้มันแล้วมันตัว
ปลุกไอ้น้องเนี่ยเปียงพี ปลุกไอ้เนี่ยครับว่ากล่าวปลุก
ปลูกโลด
ให้คนมีประสบการณ์แล้วเว้ยปลุกนะ ปลุกจังหน่อยแน่
มาลีจาน
มึง ปลุกดีๆปลุกดีๆ
เป็นจังใดล่ะพี่น้อง การสั่งให้วนาสวน กระบวนการทำนาว่าจังใดเนาะปีนี้ ผู้ฟังเอ๋ยแม่นฝนดีเนาะหรือแรงฝนตกแห้งแรงหรือบ่ คือสิดีเนาะพ่อขอมาเป็นลูกแหลงน้ำเจ้าหาบเขาเบาว่าแน่เด้อ แล้วขอเป็นลูกเป็นเต้าดอกไอพี่ขอเป็นแฟนเว้าเป็นแฟนขอเป็นเขยแม่เอ้ยอย่าสั่งเท้า เสียงเกี่ยวเก่าในย่ำนี้สมหลักโทมาแจ้งข่าว เจ้าเตือนอยู่ติ ชาวอีสานยานใต้ว่าทนสู่ว่าแข่งดี
มันเลยมาล่ำกับว่าล่ำซื่อๆแหม่
ตกมาในตอนนี้สิลาลงคงอวย ล่าทั้งแม่คนสวยเข้าไปในมานกัง มาฟังบันดอกไม้มา นี่น้อง เมื่อนี้ก็หอดเวลา3 โมงเช้า9 นาฬิกาแล้ว เขาจะเอาสมมาละโมด เขาจะต้องเดินทางไปกราบทูลเสด็จพ่อ แต่ว่ารู้ว่าเสด็จพ่ออยู่แห่งหนตำบลใดในตอนนี้ แบน เสด็จพ่อ
เดี๋ยวเจ้าสิผู้ใดเป็นเสด็จพอเขามีสี่คนหนึ่ง
ยังหวานตัว
หาเอาอยู่หน้าห้าน
พี่พี่ พี่พี่พี่ เอ้ยเอ้ยมือพิน
เอาเอิญป่านเซียวเนาะห้าขวบ
เสี่ยวกันนะ
เออ
เป็นเสด็จพ่อให้แน่คนบ่พ่อคนบ่พ่อ คือบ่คืออยู่
คืออย่าง
เอา เรียนเลี้ยงได้นี่
เอาท้าวการะเกดกับนางมาลีจันทร์
ข่อยเริ่มข้าวกับว่ามันเรียนเท่ากำกาดำเนาะ
ให้เราเป็นพ่อติ
มีเรื่องใดคัดของหมองแต่เจ้าว่ามีเรื่องใดล่ะน่าเชิญเราเก้าแถลงเสด็จพอ
สองพระก้อนผู้ย่อน้อมพระหัตถ์ยอเตรียมวาดผู้ขาขอยืนน้อมตุลีตั้งดอกครึ่งเสียง นำบนเรียนเข้ามาลองเป็นทำน้องวาดขอนแก่นพวกแฟนๆติดต่อเรื่องคงจำได้บ่นายลืม อีกอันหนึ่งกราบขอบคุณพวกปลุงเนื้อแม่ป้าย่ำอีกเทื่อเพื่อกะหลงยังควงคงเป็นสยามตื่มกันนอกกับเท้า พ่อแม่ตีผมมาผมกะบ่เสียใจพ่อแม่ชมผมไปยังนอนเพื่อละมือปวง ผู้ฟังเอ๋ยชาวคณะอภินันท์น้อยดาวเหนือสุนิสาเสียงเล่ไหล
มา
นี่บ่ห่อนคือคณะอื่นยอมลอกฟังทุกท่านจดหมายน้อยให้ป่อนมา ขั้นสนใจให้ไปหาแวยามเอ๋ยก็ยัง ได้
สวดสวดจักบาทเนี่ยแม่ โอ้ยโอ้ยมาหลักล่ำเปลี่ยนแต่เหิงบัดเนี่ย
สินแสดงเสด็จพ่อมาโพดแต่เสด็จพ่อ
อันว่าเสียนออกเสียนปันใบตาลว่าบัด ขณะที่ไปไต่กิริดว่าต้องไปหาใบตาลให้มันยากเสียนะ
ไม่อย่างล่ะ
เอามือเล่านี่ละกวดไปนะ
เอาเสด็จพ่อคือหมานแท้
บ่ยังอีกยักสองใบตีแม่เอ้ย
เอาโม่เจ้าคือผ้ากันล้ำเปลี่ยนเบิดสู่คนแต่พี่
ฮะ
คือผ้ากันล้ำเปลี่ยนเบิดสู่คน
พี่น้องบ้านไก่เลี้ยงเชียงพี่น้องทางปอพานหน้าเสียกใสกับสาวอาจจะบ่หูจักครับก็สีผมกับเมื่อเพี้ยนก็สีล่ำเปลี่ยนอีกแต่กี่ตัวข่อยไปอยู่หมอลำมู
อาคณะใด
ไปเป็นพระเอกหมอลำมู
คณะใด
คณะสอพัฒนาบันเทิงพุ่นอยู่ทั้งสกลนครพุ่น
ไปอยู่ไกลแต่ไปยังขึ้นได้พากันออกมาบ่เนี่ย
ตัวข่อยไปลอยต่อหางเคียงไปเลยไรหนี
เอาเสด็จพอตื่นแล้วเพิ่นสิบ่ว่าเฮาที่เฮามาเรียนลูกสาวเพิ่นนะ บ่ว่าดอก คือสิบ่ว่าหยังดอกเนาะเสด็จพอเนาะ บัดนี้เจ้าสิตื่นได้ไหมข่อยสิปลุกเจ้าได้บ่นี่ มาลีจัน มาลีจัน ตื่นเจ้าก็สีหูสีตาเนี่ยมาตื่นก็ได้ อีเมเอ๋ยว่าเท่านั้นมาลีจันก็เลยตื่นยามกลางคืนแสงเทียนพอริมลีเสียนพี่แน่บ่นอพอที่เลี้ยวไปพ่อปะไก่นางเริ่มเบียนอ่อนกำมาเทพแผงสอนมองตากำ
เดี๋ยว เอาจังสี่ไป คอยว่าเขาใหญ่นะเวทีมาพี่ถอกไป เออมาพี่มาพี่
เดี๋ยวก่อนเอาเงินน้ำเมียก่อนสักก้อนครับ
มาพี่ยับไออีแม่เห็นน้ำ
แท้ก่อนแม่ ครับผมครับ มักเบ้ารุ่นน้องแต่แม่มักสาวเท้า อ๋อครับผมพี่น้องคันอยากกินเนี่ยย่างหมูกระทะเด้อครับเด้อผู้ละครับทางอำเภอหนองสองห้องนะครับใต้สะพานลอยครับพี่น้องครับร้านชาบูหมูกระทะไปซื้อได้ครับผมไปซื้อกินประจำครับพี่น้องครับ เอามาอย่างเหยียกศาสตร์นะ
ได้จ้า
ฮะ
มันไม่เห็นพอนะ
เดี๋ยวทั้งนี้ที
โอ้
โอ้พี่น้องทั้งพี่พ่อเห็นสิแม่
ง่ายนะไปที่เอายับมาพี่เอา
เออเอาแต่งเอา
มานั่ง
นั่งที่บ้านเนี่ย
โอ้ยยานพี่น้องบ่เห็นพะนะแม่
มาจะได้เห็นวัดชัวแนวแถวบ้านนี้เอานั่งลงซะก่อนมาลีจัน เอาเสียหน้าบ่มาน้ำตีเสียหน้า
เดี๋ยวหัวเดี๋ยวหาง
ไม่อย่างนี่พี่
พอเอกมาละมูเนี่ยละหางหมาขาวล่ะนี่
หมดโลกเล็กจองหัวกูต้องอากินใส่มึง
อีเมียเอ๋ยว่าเท่านั้นมาลีจันก็เลยเตือน
นั่งลงดีๆมานั่งพี่
ยามกลางคืนแสงเทียนพอลิมหลีเสียนพี่เนี่ยบ่นอ พ่อที่เหลียวไปพ่อปากไอ้นางเริ่มเห็นร้อนกำมาเทพแผงสอนมองตากันได้แต่เองตากระดังยังบ่เป็นพี่แล้วเห็นชมล่างดึงพนางยังบ่อยู่พี่บังตาบังหูพี่บังตาบังหูมาเห็นยอดซอฝ่าเวมาแท้ตั้งแต่เว้นว่าพี่เปลี่ยนคนบ้าตาม <laughs> ว่าพี่เปลี่ยนคนบ้าตามใจอันนั้นเท่านี้ไม่เขียวคอยแล้วบัด
โอ้ คอยบอกว่านั่งดีๆในเปียงเดี๋ยวนี้
ว่าพี่เปลี่ยนคนบ้าตามใจเจ้าบ่ท่านหอดบทพระฤาษีครับเป็นนางสะกอนครับพระฤาษี ว่าพี่เปลี่ยนคนบ้าตามใจไอ้บ่เครียดบ่รังเกียจที่น้องกะนางลาต่อเมตกาขันมาลีจันสีขากะลายเกียรติขยอมตายขันสิไหมเอาเงินพี่ไก่ยินขันดีเธอจะเป็นอย่างมาลีจัน
โอ้ย บอกว่านั่งดีๆ โอ้ยมันได้กินนี่ยังกับบ่รู้จูกับว่านั่งยกยอกอาขาอยู่นี่เนาะ
ขอไปหลายๆมือนี้ข่อยยิงบักทั่วดิน
โอ้ย ก็นั่งดีๆได้เปียง
ว่าพี่เปลี่ยนคนบ้าตามใจไอ้บ่เครียดบ่รังเกียจอีน้องกะนางลาต่อเม็ดงาขันมาลีจันสิขากะลายเกียรติก็ย่อมตายขันสิไหมเอาเงินพี่ไก่ยินขันดีสื่อว่าเดี๋ยวมือขวาหนาว ว่าเดี๋ยวมือขวาหนาวดึงพนางมาเทียม
โอ้ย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 
ได้หยัง
แสดงนี่จิมันตาย
เอาก็สมบทสมบาทก็เพิ่นจังสิใจค่าจ้างเต็ม
สมกับสมพอดีพ่องามในเปียงเลย
เพิ่นสมบทสมบาทก็ต้อง มาแล้วมือขวาหนาวดึงพนางมาเทียม
โอ้ย
มาเทียม พา โอ้ยผมมาคมสายไหมกันนะ กาลเกตเลยเอากล้วยตุลานให้อมไว้ อยู่ยังคืน อยู่ยังคืน
อีหยังก่อกล้วยวะติ
กล้วยตุลาน
เป็นไว้จังได
เอาแต่บ่เคยหูจักแต่กล้วยตุลานนะ
โอ้ยมันรู้จักสิถามสิ
บ่หูจักอีหลีเด้อเนี่ย
คือกล้วยไข่แท้ๆเลย
โอ้ยมันจะคือกันกับกล้วยไข่จะเด้อเนี่ย
เอามันก็ขึ้นซื้อว่ากล้วยมันก็เป็นหน่วยคือกันทั้งตัวเนาะ
บอก บอกเขาไปเป็นอย่างกล้วยตุลาน
อยากน้ำเถ่านี่โย เถ่าเตยนี่
บอกเขาไปเป็นอย่างกล้วยตุลานเขาโบ้จัก
เอามูเจ้าบ่หูจักติ
คอยกับโบ้จักแค่กันเนี่ยมาไปตามก่อน
ต่างกันเนาะค่ะบ่แม่นกล้วยไข่กับกล้วยอีอ่องหั่น
บ่แม่นกวยยองกับบ่แม่นพี่น้องบ้านปอพังพี่น้องชาวอำเภอหนองสองห้องหน้าเสียกนี่หูจักเบิดบ้านไกลบ้านไกลหูจักเบิดกล้วยตุลานนั่น
กล้วย
มันไม่ยังกล้วยตุลาน
แต่ว่าข่อยบ่กล้าเอาดอกเพราะว่าอีพออีแพมี
กล้วยไข่กับบ่แม่นกล้วยอี
เว้ารถเว้ารถ
แต่ผู้มีศีลมี
เว้ารถเว้ารถ
บ่โลดบ่โลดบ่โลดเขาบ่ฮู้
บ่เป็น
เว้ารถจะ
จัก
เราบ่ได้
เว้าก็เว้าไปหลบเปียง
บอกมาโลด
โอ้ยโค้ยโค้ยหามึง กล้วยตุลานั่นโค้ย
ที่ นั่นไป
แห่งว่าตัวมาวนมาเมียจะมันสีตายดับแนวก่อนได้เถ่าเตยนี่ ตกห่านตกหอแล้ว
เอาเหล่าไข่อ่อยแล้วจะกวดแน่นอน แล้วเฝ้าไปนอน กาละ
เป็นไดบัดนี่พ่ออยู่ไปบัดอ่ะ
กาละเกตเอากล้วยตัวลานกล้วยตัวลานให้อมไว้ อยู่ยังคืน อยู่ยังคืน โอ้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 ยโอ้ยน้อ โอ้ยน้อยนาง น้อ เต้าก็เลยเกตก็เลยได้กับนางมาลีจันในขึ้นนั่นบัดนี้นางมาลีจันเกิดตั้งขั้นตั้งท้องบัดนี้แม่ได้ลูก12 คนพะนะบัดนี้ เลี้ยงบ่ไหวก็เลยเอาไปปล่อยปลา เท้าก็เลยเกียรติเตียนสัญญาณออกมาเพราะว่าพอนางมาลีจันออกมาดาออกมาว่า ไม่
มีโจ
นั่นบอกว่าอะไรตัว
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เลี้ยอ่อยกันทำแบบบัดเนี่ย
มันบ่แมนเยี่ยวตัวน่ะมันแข็งเยี่ยวหามึง
เรียนยังว่าเรียน สายไหมมันเหนียวตัวมันน้ำตาลน่ะ เท้าก็เลยเกียรติเตียนสัญญาณออกมาบัดนี้ถือสายลวดพอนางมาลีจันขึงไว้
ตกขานตายคือตอนนั้นเลยเนาะ
ก็เลยข้อขาด
อีเต้ยตอนนี้ก็ได้ข่อยไปตามผม
อ้าวบาดนี้นี่ท่านเท้าก็เลยเกียรติก็เลยโจบล่วงบาดนี้เสนาอามาตย์เอาบาดนี้เป็นหน้าที่ของเขาแล้วต่อสละแอดอเตอร์ มาบาดนี้ เป่าแค่ไหนเราไปล้างหัวออกแล้วมันไหนมันกันนะแม่
โอ้ยขอโทษเด้อน้องเอ้ยพี่ก็ว่ามันสิบ่เหนียวปานนี้
มันยังหน่อยยังบางยังมากวนมันอยู่ยอมนี่
เรียนไปสาข้าวเดียวกันแล้วเว้ย
จดหมายบรรยายอักษรจดหมายบรรยายอักษรถึงบางอ่อนด้วยใจเป็นเพราะเหตุใดจึงเงียบหายไปเลยไปคำจดหมายกันออกจากใจซ้ำเชยแม่ยอดไปเตยตัวพี่ไม่เคยรักใครสักคนพี่ไม่เคยรักใครสักคนรอจนโอนนานหมื่นคือใจเองที่ขาดทอนคือใจเองที่ขาดทอนคอยบางอ่อนละบางอ่อนบางอ่อนเขียนจดหมายสารนอตอบอ้ายพี่ชายนี่ตาแท้นางหากเมื่อใดน้องว่างให้เขียนส่งพี่มาเด้อมาเด้อพี่มาเด้อพี่สิคอยจดหมายเนาะพี่สิคอยจดหมายเนาะ นี่ฝนก็โปรยลงมาแล้วน้องแก้วบ่เห็นส่งข่าวมา รอฟังข่าวข่าวก็เงียบหาย น้องควันใจบ่เห็นส่งข่าวมา ใจพี่จะขาดร้อนร้อนทำมากอดหมอนต้องนอนละทมทำมากอดหมอนต้อง เด้อหัวใจลมคือลมบัดไปไปไม่หยุดตกเดี๋ยวนี้โน่น โอ้ยแต่จดหมายบรรยายมาข่าวแสงทางพี่สุขชีบ่หรือใดนออุ่นเรือแม่คุณยอดสู่นอนให้มนปอง สมปองน้องคนงามสมปองน้องคนงามพี่เฝ้าติดตามรอแต่จดหมายเมื่อไร